คาชิไปคนเดียวเลยโซโล่เลยแล้วล็อกชิกาแว็บ แล้วล็อกกลับ โอ้โห เรียบร้อยฮะท่านผู้ชมแฮตทริกฮีโร่ฮะสำหรับบัฟฟาโลทาคาชิ สวัสดีครับ พบกับ Buffalo Lost ในเกม EA FC 25 นะครับ มาตามติดชีวิต Buffalo ทาคาชิกันฮะหลังจากจบฤดูกาลที่ 2 ตอนนี้เล่นอยู่ในสโมสรของประเทศโรมาเนีย โอ้โห ไม่เคยดูบอลลีกโรมาเนียเลย ก็เลยงงนิดๆ ตอนอยู่ลีกโรมาเนียเนี่ย ผมยื่นข้อเสนอไปว่าอยากจะย้ายมาที่บอร์นมัชนะฮะ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ แล้วก็เป็นอย่างฝันฮะ ได้ย้ายมาเหลือแค่กด transfer นะ ไปดูกันว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะ ไปแล้วฮะ เฮ้ยเซ็นสัญญานะฮะ ค่าเหนื่อย 49,500 ปอนด์นะสัญญา 2 ปีอะนี่เซ็นสัญญา โอ้โห New Beginnings นะฮะฉากลูกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้เจอกับเชลซีลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลท็อตแนมฮอสเปอร์และทีมใหญ่ๆอีกหลายทีมนะฮะโอ้น่าตื่นเต้นมากคลิปนี้ นี่โอ้โหเป็นไง งานเปิดตัวฮะ ใครรออยู่ผู้จัดการของบอร์นมัธนะฮะผมก็ไม่ได้เชียร์บอร์นมัธนะไม่รู้ว่า มีใครบ้างฮะ แต่เก่งเลยบอร์นมัธเนี่ยมีจัสตินไคเวิร์ด จำได้ยิงเยอะด้วย นี่ บัฟฟาโล เอ้ยแน่นอนเลยวะ เยสใส่แว่น เจแกอ้าวทีมชาติอยู่เหรอเดี๋ยวรีวิว Objective ก่อนตอนนี้เราเป็นตัวสำรองอยู่ฮะแมตช์ทีมชาติเนี่ยเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยนะเพราะว่าเรามาโฟกัสที่สโมสรดีกว่าฮะอีก40วันฮะเราจะเจอเอเวอร์ตันโอ้โหแต่ว่าเราต้องเล่นทีมชาติก่อนชาติผมข้ามหมดเลยนะท่านผู้ชมขออภัยจริงๆฮะเอาละฮะเจอกันในแมตช์กระชับมิตรก่อนฮะก่อนที่เจอเอเวอร์ตันนะเจอ FC อักส์เบิร์กสโมสรต่อไปฮะที่เราตั้งเป้าหมายในการที่จะย้ายไปเล่นนะผมจะตั้งเป้าหมายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะค่าเหนื่อยต่ำสุด 80,000 ไป มาฮะนัดแรกในสีเสื้อบอลมัชฮะจะได้เล่นกับใครบ้างเมื่อกี้ลืมดู <laughs>
Two teams heading for what's sure to grab the interest of football fans around the world.
เฮ้ย มืดว่ะ
Total coverage coming up next on EA TV.
ใครบ้างว่าผมต้อง ไปดูนี่โดอันอ๋อโดอันรู้จัก มันจะได้ยิง
And the ball is rolling for the second half, with both sides hopefully switched on a bit more now.
ไหมเนี่ย เราไป ค้ำหน้า เป้าดีกว่าว่ะ ส่งมา เออ เนี่ยไป
Carlos Augusto. Oh, the flag's up.
เอ้า
That will be offside.
ฟาว โอ้ยบ้า
Arne Maier.
แย่งดิแย่งดิเฮ้ย แย่งดิ โอ้โหปล่อยเขา เลี้ยง
The ball is lost,
มา
and the chance has gone too.
ค้ำ หน้าก่อน เราไม่ได้กดเรียกบอลนะฮะ เรา
I'm sure, like most of us, you've been following the transfer saga that seems to have gone on for a while, but now it's gone through to deal done.
ให้นัก เตะตัดสิน ใจเองนะ
Well, yeah, there's certainly been a lot of focus on him over the last few years, and you can see he's got talent.
มาเฮ้ยได้ ว่ะ ส่งเข้า กลาง อีกทีอุ้ย โด อัน
He's still young, so there's more to come. This is a move that'll certainly help him develop, I'm sure.
โปก ว่ะ <laughs> ไปแย่งมาไปแย่งมา สวย
A little careless there as the ball changes hands.
ไป แล้วฮะเรียกบอลแล้วฮะตัวบนวิ่งอยู่ โอ้โห กองหลังแม่งเหนียวว่ะซา
And the attack is over. Really good defending.
ไม่ได้วะไม่ได้วะ
Arne Maier.
เอ้ยไอ้นี่ไข่วะมึงลงไปนี่เสียบแม่งเลย
Able to skin past his man.
หลุดแล้วฮะ หลุดแล้วฮะ
Oh, great chance.
กองหลังบล็อกได้
Decent move looked to be building.
ทำไง สวย
That's it for now.
Buffalo เอ็งคุณครูฮะลงมาโอ้โหเอ็งคุณครูมัน เชลซีไม่ใช่เหรอโอ้โหไปแล้วครับ
Jaidon Anthony.
Buffalo ทาคาฮาชิทาคาเอ้าเสียบเรียบร้อย ใบแดง
Not a good challenge to put it mildly.
ต้องแดงแล้ว
And now all eyes on the ref.
ต้องแดงแล้ว
And it is red.
ไอ เวนนี่
Sent his marching orders.
Well, he can only have himself to blame.
<laughs> แต่เย็นๆนะ
It's going to be interesting to see how they adjust now.
เอาแดงจริง ด้วยท่านผู้ชม
They're going to come under a lot of pressure, you feel.
งาน มาดิฮะ
And Nkunku.
ส่งมาสวย แล้วสับแม่งเลยอุ้ย
What a chance. The goalkeeper more than ready for it.
เน้นหน่อยเน้นหน่อยส่งมา
And here it comes.
เน้นหน่อย โอ้ยได้ไหมวะ เอายังได้
Well, nothing doing for them in the end.
ไป โอ้โหเฮ้ย ไม่มีทีมเวิร์กทีมแวกอะไรเลยวะ ไม่ไล่แม่งแล้ว ก็ไล่กันเองเว้ย อ๋อไอ้คุณครูลงมาเป็นหน้าเป้าฮะ คู่เรานะ
Maya.
หน้าเป้าหน้าคู่ แย่งสิครับลูกพี่ แม่งเลี้ยงผ่านเป็นกลวยเลยเฮ้ย ส่งมา
Promising looking attack, but it's come to nothing.
โอเค เอาเนี่ยโขกเช็ดอย่างเงี้ยเป็นเป้า
Carlos Augusto.
ไป
And Nkunku.
วิ่งดิ
Promising move this. A goal now would surely be the winner.
เอาส่งให้แล้วดูอัน
In behind, can he finish?
มึงจะ ยิงไหม
Oh, can you believe it?
มา นำสักที โอ้โห
With so little time left, surely that'll be the winner. Stunning scenes here.
โดนเปลี่ยนออกฮะแอนโทนีเป็นสกอต ฝั่งเขาก็เปลี่ยนตัวเหมือน กันนะ
The game restarts with very little time left for any more drama.
เล่นอย่างนี้ดิโอ้โหเลสดราม่าเฉย ยิงท้าย เกมฮะ
Not long to go, but there could be something happening for them now.
ทำไงทำไง แทงทะลุช่องมาจะเปิดไหม
Cross in.
เรียบร้อยเปล่า วะเก็บบอลได้ไปทาคาชิ
It was a great chance. Great defending too.
ทาคาชิ ไปแล้วฮะ ส่งมา สวย แล้วก็ชากหลุดแน่นอน หลุดแน่นอนแล้ว ปั่นโค้งๆ
He's beaten his marker here,
ฮะอุ้ยแม่ง เซฟทำไมกู
and it's been kept out
พ่อเฮ้ย
to keep them in the contest.
แม่งเอ้
Yeah, if that had gone in, I wouldn't have seen a way back for them.
ย
Not much time left now, so what an important save that was.
โอ้โห ส่งสั้น แม่งเปิด ส่งมา ส่งมา ส่งมาให้ เด้
It's all over. Happy faces right around the ground.
เอาจบ เกม
What are your thoughts, Sue?
Well, that was
อ่ะ ยิงลูกหนึ่งชนะ 1-0 สำหรับแมตช์แรกเปิดตัว1 แอสซิสต์ฮะ ไม่ธรรมดานะถือว่าโอเคอยู่นะเดี๋ยวดูอีกแมตช์หนึ่งฮะได้ดูไหมวะหรือว่าจะเป็นกระชับมิตรอยู่นะอยากไปเตะพรีเมียร์ลีกเนี่ยท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ยาวๆไปนะกี่แมตช์ก็ว่ากันไปสำหรับบัฟฟาโลทาคาชิจะไปถึงแชมป์โลกหรือเปล่า จะได้ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไหมตั้งเป้าไปแมนยูเลยนะครับอยากไปแล้วก็ค่อยไปมาดริดนะสำหรับตัวเนี้ยอ่ะเจอไลซิกบีดคัพกรุ๊ปเตจอะไรวะมีด้วยเหรอรายการแบบเนี้ยเป็นรายการเชิญแน่นอนเลยนะไป
Building to a crescendo all week, and very shortly it will be for real.
ซานติอาโกเบอร์นาบิว
We have all the action for you live.
เอ้าไปเตะอะไร ที่ สนามมาดริดวะมาฮะพบ กับ
Well, as they get the ball running again,
การ เล่นของบัฟฟาโลคาคาชิ ในครึ่งหลังฮะเอ้าแล้วส่งติด
interesting to see how this second half pans out.
โอ้โหแม่งหมดคำจะพูดว่ะมึงไล่บอลหน่อยดิเนี่ยเตะขามันเนี่ยอย่างเงี้ย ไป มา
And now Sanchez.
ติดอีกแล้ว กูปวดหัวพวกมึงเว้ย แอนโทนีลงมา
Can they create something from here?
กาบี้เว กาติดอีกโอ
It didn't go to plan in the end.
้ กากเขาวะ ย้ายมาถูกทีมไหมเนี่ย
Well, many have wondered if they would get it over the line in terms of the deal.
พบกันไฮไลท์ครึ่งหลังแมตช์
They've succeeded, Stuart.
ที่2 ฮะ
Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year
ตอนนี้ <laughs> ลูกทีมโอ้โหดูเดี๋ยวเข้าบอล
future ahead of him.
วืดจัด แม่งยังกับกลวยโดนป่ะ
It turns out to be a good.
Stuart, they might score!
โดน
And effectively parried away by the keeper.
ไปมา โอ้โหตายแล้วตายแล้วฮะ โอ้โหเรตติ้ง ผมแม่งไม่ได้บอลเลยอะ ต้องมาลงมาเอาบอลเองเว้ยโดอันมา
Tremendously strong in the tackle.
ทำไง ลงมา
Takahashi.
โดอันไปเล่นแม่งแค่นี้แหละ
In possession, Doan.
มาโอ้โหต้องทะลุช่องสวย
Well, nothing to split the two sides, but this move looks promising.
ล้อล็อก เอาวิ่งสิครับโอ้โหพี่ไม่วิ่งแล้วจะยิงยังไง
Feeling
อยู่ตรงกลางแล้วเอ้าอย่างนี้เป็นเรียบร้อยฮะทาคาชิ บัฟฟาโลทาคาชิ
Emphatic answer, and you have to say it was on the cards.
ยิงลูก แรกให้บอลมัช นะฮะโอ้โห บนอยู่ นานต้องลงไปปั้นเกมเองนะแม่ง
Well, here's the replay. He's got such quick feet, hasn't he?
นักเตะมันต่อบอลไม่ ดีสงสัยต้องย้ายไปเรอัล
Just look how he goes past his marker to get his shot away.
มาดริดแล้วเว้ย
That's a really good goal.
<laughs> มา นำละ
So the match has restarted, 1-0
ค่อยดีหน่อย เข้าบอลอย่างนี้ดิเนี่ยมันจะยากอะไรวะถูกไหม หลุดละหลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วทาคาชิอุ้ยยิงเข่าไกล อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง เอาโดอันทำไง นี่ไงลูกสองไง สวยจัดตีลังกาซะหน่อยปะ เฮ้ย เอาละฮะลูกสองมาแล้วฮะ หวังว่าจะยิงได้เรื่อยๆนะ
Well, here's the replay. He's done really well to get his head up and pick somebody out with that cutback. And then what a strike.
ลิเวอร์พูล ก็
That's hit with such ferocity.
เข้าใกล้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปทุกทีอะ
Certainly no stopping that. That's a great goal.
นำอาร์เซนอล11 แต้มมาโอ้โหล่าสุดแม่งยิงแมนซีเลยแล้วเล่นเกมรับเหนียวมาก แมนซี แทบจะแบบ ไม่ได้ยิงใกล้ๆเลยฮะแล้วโมซาลาห์แม่งอายุ32แต่แม่ง การเล่นแม่งโอ้ยเหมือน20ปลายๆฮะ แม่งโคตรเก่งแล้วได้บอลทีแม่งหลอนเลยอะ ล็อกไอ้กวาดิโออะหลังหักเลย หลังหักแม่งต้องกินแอมมัมมาขกสวย
And into the last 15 minutes of action.
โดอัน ส่งมาทั่ว เนี่ยอาจจะ
Takahashi
ยากอะไรวะทาคาชิไปคนเดียวเลย โซโล่เลยแล้วล็อกชิกาแว็บ แล้วล็อกกลับโอ้โหเรียบร้อยฮะท่านผู้ชมแฮตทริกฮีโร่ฮะสำหรับ Buffalo ทาคาชิ โอ้โห ย้ายมาบอลมัชฮะนัดที่2เท่านั้นเองฮะแผงฤทธิ์นะฮะ ผมจะไม่ทำให้บอลมัชผิดหวังบัฟฟาโลท่านบอกนะ
Well, I won't get tired of watching this. It's an outstanding bit of play. Just look how far he runs with the ball.
นี่ไงจริงๆชิป ก็ได้ไง
That's a great goal.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
เตะขาแม่งไง เอาหรือวะเอาหรือวะ
Ouedraogo. Haidara.
เอาหรือวะ
Elmas has it. Nicolas Seiwald.
เรตติ้ง10ไปแล้วฮะตอนนี้ ผมมาสวย
Leipzig a bit sloppy in possession.
โดอันวิ่งโอ้โหนี่มันไม่ชอบวิ่งโอ้โหมึงเสียบงี้เหรอ เดี๋ยวมึงโดน วิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้โหวิ่ง วิ่งจนเหนื่อยแล้วลูกพี่ ดูดิดูดิ ล้ำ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  มา
Vega.
ส่งมา
Takahashi.
ดูโอ้โห จะโชว์ skill เรียบร้อยฮะ
And that will be that. This contest comes to an end and a victory for Bournemouth.
จบไปแล้วฮะ แมตช์ที่ 2แฮตทริกฮะ โอ้โห
What did you think of their overall performance?
แมตช์แรกนะจบแล้วฮะสำหรับคลิปนี้ย้ายมาบอลมัชนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะพบกันหน้าสักกลางฤดูกาลละกันสำหรับทาคาชิตะลุยพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะฝาก Buffalo Lost ด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ